เทศบาลเมืองจันทนิมิตรนะครับ ระวังพื้นด้วยนะครับ เดี๋ยวสะดุดล้มนะครับ และนางสาวธนรัตน์สิริมงคลครับ หัวหน้าฝ่าย
คลองโยงนะครับ แล้วก็ท่านปลัด อาวุโส ท่านท้องถิ่นอำเภอ ท่านสมาชิก สภา เทศบาล แล้วก็ท่าน ปลัดข้าราชการ เทศบาลตำบลคลองโยงที่รักทุกท่านครับ ครับวันนี้ผมรู้สึกยินดีนะครับที่ ได้รับเกียรติจากท่านนายกนำคณะ มาศึกษาดูงานในจังหวัดจันทบุรี โดยเฉพาะได้มาที่เทศบาลเมืองจันทมิตรของเราในวันนี้นะครับ
นะคะท่านคณะผู้บริหารนะคะ สมาชิกสภาและพนักงาน ของเทศบาลเมืองจันทนิจันทนิมิตทุกท่านนะคะ
สุกิจนายกเทศบาลเมืองจันทนิมิตร คณะผู้บริหารที่ปรึกษาแล้วก็สมาชิกสภา ของเทศบาลเมืองจันทนิมิตรและส่วนข้าราชการพนักงานของเทศบาลเมืองจันทนิมิตรครับรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่มีโอกาส มาศึกษาดูงานในบ้านเมือง ของพี่ชายที่เคารพของผมครับเมื่อ วานที่เดินทางมาถึงเนี่ยพอดีก็จะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าผมเองเนี่ยเป็นคนข้างที่ค่อนข้างจะมองเออก็ก็มีความรู้สึกแบบพี่น้องจริงๆวันนี้ ท่านพาบ้านเมืองของท่านไปสู่เอ่อความเป็นมาตรฐานเราเองเนี่ยได้ได้มีโอกาสมาดูเทศบาลเมืองจันทนิมิตรเนี่ย
กันนะครับ